วันนี้เดี๋ยวผมขออัดคลิปให้เพื่อเป็น guideline กับทางบ้านเป็นการรีวิวพัสดุขั้นตอนในการส่งมาเนี่ยส่งมา สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิชซิ่งชลบุรีนะครับผมก็ในช่วงไทม์ไลน์ที่ผ่านมาในหนึ่งอาทิตย์นี้ก็คือออฟฟิศเนี่ยยังไม่ได้เปิดแบบเป็นทางการเพราะว่ามีปัญหาเรื่องโควิดยอดผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นนะครับผมในระยะนี้ก็เปลี่ยนเป็นเน้นพัสดุนะครับผมสกรีนกันในไลน์แล้วก็ส่งพัสดุมาแล้วก็เป็นการนัดหมายกันเฉพาะกิจเคสที่มีพระมีมูลค่าสูงๆนะครับผมก็จะวิ่งมาหาผมที่ออฟฟิศแล้วก็ผมวิ่งไปหาลูกค้าที่บ้านนะครับผมกรณีที่พระเยอะก็คือจะเลือกเอาแค่เป็นบางเคสนะครับผมวันนี้ผมพอมีเวลาสักครู่หนึ่งจริงๆแล้วมันระหว่างวันเนี่ยมันวุ่นไปหมดพัสดุเนี่ยจริงๆแล้วมีมาทุกวันวันละประมาณ18กล่อง12กล่อง15กล่องพอพัสดุมาเนี่ยผมก็ต้องรีบแกะเพื่อรีบโอนเงินเพื่อรีบตรวจสอบพระนะไม่อยากให้มันดองหลายวันจะเช็คกันวันต่อวันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมขออัดคลิปให้เพื่อเป็น guideline กับทางบ้านเป็นการรีวิวพัสดุขั้นตอนในการส่งมาเนี่ยส่งมาไงเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าอาจจะส่งมาเลยนะต้องสกรีนเบื้องต้นก่อนว่าพระพอมีราคาไหมเหตุของการส่งพัสดุเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้มันเจอกันลำบากเดี๋ยวผมจะลองมาสัก3กล่องแล้วกันยกตัวอย่างอย่างกล่องนี้ อันนี้มาจากคุณวันชัยนะครับผมอยู่อุดรธานีนะเดี๋ยวผมแกะให้เลยนะครับผม แป๊บนึงนะ จริงๆก็จะส่งมาให้ผมสกรีนในเบื้องต้นในไลน์ก่อนแล้วดูกันว่าพระเนี่ยพอมีมูลค่าไหมถ้าพระมันเยอะเนี่ยอาจจะดูไม่รู้เรื่องก็ค่อยส่งพัสดุมา อันนี้คุณวันชัยก่อน พระมาเป็นถุงหลายองค์แต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าอะไรมีกระดาษโน้ตมาเขียนมาว่าผมส่งพระมาให้พี่ประเมินให้ผมหน่อยทั้งหมด23เหรียญแล้วก็เลขบัญชีแล้วก็ชื่อนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรช่วงนี้โควิดผมไปไหนไม่ได้ขอบคุณครับนี่ก็จะมาแบบอย่างนี้เลยคือเคสเนี้ยประมาณว่าพระเนี่ยมันหลากหลายแล้วก็ไม่รู้จะวงกันองค์ไหนยังไงเก๊แท้อันไหนมีราคาก็เลยคือส่งมาให้ผมดูก่อนอันไหนใช้ได้ไม่ได้มีราคาเท่าไหร่ก็ดึงกันไว้แล้วก็โทรบอกคุยกันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็มากล่องที่2นะอย่างนี้ก็กล่องมาบิดบี้หมดเลยอันนี้เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนนะ ชื่อคุณชัยวัฒน์อยู่บางนากรุงเทพย้ำนะว่าไม่ต้องส่งมาก่อนนะครับผมต้องผ่านการสกรีนในไลน์ก่อนเบื้องต้นกรณีที่ส่งมาเนี่ยคือพระมันเยอะมันดูไม่ไหวอันนี้ก็จะมีพระบูชาด้วยนะ ปู่เผือกกับหลวงพ่อโสธร10,000ปู่เผือกก็ยังไม่รู้ว่าองค์ไหนยังไงนะครับผมอันนี้รู้สึกจะเป็นพระบูชา ผมจะตรวจไลน์เนี่ยทุกวันระหว่างวันเนี่ยบางทีลูกค้าเยอะบางทีก็อาจจะดูแค่ผ่านๆแล้วก็กลางคืนเนี่ยก่อนผมนอนเนี่ยประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยผมจะไล่ตรวจแล้วก็จะไล่ต่อไปถ้าพระมีมูลค่าสูงก็จะให้วิ่งมาหาเป็นเคสๆนะคือไม่ได้เปิดแบบแต่ก่อนในช่วง10วันเนี้ยอาจจะไม่ได้เปิดแบบว่าแบบใครก็มาได้เลยอะไรประมาณนี้คือจะนัดเฉพาะพระที่มีราคาจริงๆกับผมวิ่งไปหา นะเป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะตัวนี้น่าจะเสริมแต่ไม่เป็นไรอันนี้คร่าวๆของกล่องนะจะได้รู้เป็น guideline นะครับผมอันนี้ก็คุณยงยุทธแก่นจันทร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย อันนี้น่าจะเป็นพระบูชานะแต่ผมจะเปิดให้ดูสัก3กล่องนะเพื่อนๆจะได้รู้ขั้นตอนการทำงานคร่าวๆนะครับผมมีพระแพงบางทีเมื่ออาทิตย์ก่อนก็มีพูดถึงพี่คนหนึ่งแล้วกันเป็นหมออยู่ที่เพชรบูรณ์ก็ส่งพระมาเป็นล้านเลยนะส่งมา3กล่องเลยผมตกใจเลยนะว่าคุณพี่ท่านกล้าส่งได้ไงของเป็นล้านแต่ก็ส่งมาไม่ได้บอกผมหรอกส่งมามูลค่าเป็นล้านนะส่งมา3รอบรอบละหลายแสนเลยเป็นคนรวยแหละเป็นคนรวยที่แบบว่าสะสมพระไว้แล้วก็เบื่อเบื่ออย่างเงี้ยจริงๆพี่คนเนี้ยเป็นหมอเหมือนกับว่าเอาพระเนี่ยไปบริจาคให้วัดเพื่อให้วัดเนี่ยไปปล่อยเช่าแล้วก็เอาเงินไปทำบุญแต่ทีนี้วัดเนี่ยไม่มีทางปล่อยไม่รู้จะไปปล่อยยังไงตอนหลังพี่แกก็เลยส่งมาให้ผมแล้วเอาเป็นเงินสดที่ผมเนี่ยเอาไปบริจาคให้วัดน้ำใจเนี่ยสุดยอดเลยแต่เดี๋ยววันหลังผมจะค่อยมารีวิวให้พี่คนนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมปรึกษาก่อนว่าเอาเรื่องของพี่เขาเนี่ยมาอัดคลิปมาพูดให้กับเพื่อนๆฟังได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่มั่นใจว่าพี่เขาอยากเปิดเผยตัวหรือเปล่าอย่างนี้แพ็คมาอย่างนี้ก็ถือว่าอันตรายนะเดี๋ยวมันเสียเวลาเดี๋ยวให้แกะดีกว่านะครับผมมาดูอีกสักกล่องหนึ่ง โอเคอันนี้ก็คุณชัยพัฒน์นะครับผมส่งมาที่ประเวศกรุงเทพ บางคนก็ส่งมาเป็นพระช่องๆเนี่ยบานเลยนะแต่ว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลาดูบางทีมันไม่ทันจริงๆก็อาจจะเป็น2วันหลังจากรับพัสดุแต่ผมพยายามจะแกะทุกวันแต่ว่าพัสดุมันเยอะวันหนึ่งเป็น10นะบางวัน20กล่องนะแต่ว่าผมแค่ว่าไม่ได้มีเวลามารีวิวทุกอันใช่มันเป็นช่วงโควิดแล้วก็ช่วงนี้จะเปลี่ยนมาเป็นการส่งพัสดุเนี่ยแต่จริงๆแล้วพัสดุเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวผมทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อคลิปให้มันสั้นๆแล้วกันนะเพื่อนๆอาจจะเบื่อเพราะว่าคลิปมันยาวแต่ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็โอเคก็ขอบคุณมากนะครับผมคนอาจจะเบื่อเว้ยมาเปิดอะไรให้ดูผมแค่อยากให้รู้วิธีการทำงานนะส่งของส่งอะไรมาอย่างนี้ก็เป็นพระบูชา2องค์ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเต่าจำได้แล้วเป็นเต่าหลวงพ่อสนิทพร้อมมีฐานรองกล่องนึง โอเค ID ไลน์ผมเนี่ยนะตอนนี้เบอร์โทรมีไลน์ปลอมแล้วนะลืมบอกไปไลน์ผมเนี่ยมันมีแค่ไลน์เดียวนะไลน์ส่วนตัวผมก็คือเบอร์โทรผมรูปเปาบุญจิน ID ไลน์อยู่หน้าเพจแล้วก็ไลน์ที่ส่งภาพกันมาเนี่ยเป็นไลน์แอดไลน์แอดก็คือ @34 ตัวแล้วก็ A เล็กนะครับผมผมแกะแบบเร็วๆเป็นพระบูชา2องค์นะอ๋ออันนี้ตกลงราคากับพี่เขาไว้ละ พระบูชาหลวงพ่ออีครับผมพระบูชาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบแล้วก็พระบูชาอีกองค์หนึ่งเป็นหลวงปู่พรหมาอ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมขั้นตอนการส่งพัสดุเนี่ยอย่าส่งมาเลยนะย้ำเพื่อนๆนะบางคนเนี่ยอยากจะส่งมาให้ก่อนเลยให้ผมสกรีนในไลน์ก่อนไลน์เนี่ย @33334 ตัวแล้วก็ A เล็กการสกรีนในไลน์เนี่ยมันจะมี2วิธีวิธีแรกเนี่ยก็คือว่าดูคร่าวๆภาพมันเยอะอาจจะดูไม่ไหวโอเคพี่ส่งมาหาผมแล้วเดี๋ยวอันไหนมีราคาผมดึงไว้แล้วก็ค่อยแจกแจงที่ไปที่เหลือก็ส่งกลับหรือถ้าเกิดว่าพระเป็นองค์เป็นชิ้นๆเป็นองค์ก็จะอาจจะประเมินราคาเป็นชิ้นไปเลยแล้วก็ค่อยส่งมาก็ที่อยู่ผมก็จะทิ้งไว้ในไลน์ในช่วงนี้ระยะนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแบบเป็นทางการนะครับผมจะรับเฉพาะเคสใหญ่ๆที่วิ่งมาตามนัดหมายที่ออฟฟิศผมแล้วก็อยากจะเน้นไปหาที่บ้านถ้าพระมันเยอะและมีมูลค่าในช่วงระยะนี้แค่โควิดระบาดเฉยๆนะแล้วเดี๋ยวโควิดยอดมันลดลงก็จะมาเปิดปกติพัสดุก็เดี๋ยวผมเปิดไว้แค่นี้ละกันเพื่อให้ดูการทำงานคร่าวๆก่อนละกันนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมวุดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ